สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม ถึง 31 มีนาคม 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์กับอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ค่ะเรามาอ่านพื้นฐานดวงกันก่อนนะคะว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ พลังงานพื้นฐานดวงจะบอกว่ายังไงนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หกเหรียญสิ่งเก่าๆกำลังกลับมา การง้อการขอคืนดีการปรับความเข้าใจ ความลุ่มหลงลุ่มหลงใน เสน่หาก็ได้เนาะ เสน่หารสสัมผัสอะไรก็ว่าไป Justice การตัดสินใจความทุกข์ทรมานใจ Hanged Man เป้าหมาย เป้าหมายข้างหน้าเป้าหมายใหม่ๆนะคะ ความมั่นคงความสำเร็จ ความกังวลใจ ความต้องการเอาชนะห้าดาบ ราชาดาบ ความมีอีโก้ที่สูงมาก โอเคนะคะ พลังงานไพ่ความรักของพฤษภ นะคะ อาจารย์มองว่านะคะณตอนนี้แน่นอนแหละ มันมีเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของความ คิดเห็นหรือเป็นเรื่องของ คำพูดการแสดงออกบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับ อาจจะไม่ใช่เรื่องมือที่สามก็ได้นะที่รู้สึก เป็นประเด็นกันอยู่นะคะ บางท่านก็คบหากันมานานยืดเยื้อมานานแล้วล่ะแต่ปัญหาคือท่านต้องการให้ คนคนนี้ คนรักของท่านเนี่ย พัฒนาตัวเอง <laughs> ต้องบอกพัฒนาตัวเองทำให้ ท่านเห็นความสำเร็จมีอนาคตให้ท่านเห็นน่ะ มี ศักยภาพมากกว่านี้ไหมให้ฉันได้รู้ว่าฉันอยู่กับคุณแล้วฉันจะ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยคุณปกป้องดูแลฉันได้ คือเหมือนคุณมีความรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ active พอเขาเฉื่อย เขานิ่งเขาทำอะไรที่แบบเก้าไม้ Hanged Man เนี่ย มันนิ่ง มันนิ่งกับอย่างนี้ส่วนชาวพฤษภก็อาจจะเป็นคนที่ active มากกว่าแล้วก็ต้องการ ไพ่ประจำตัวคุณเป็นหมายเลข6ดาวศุกร์ด้วยดาวประจำตัว ต้องการเห็น ที่มันเป็นรูปธรรมไม่ใช่แค่คำพูดนามธรรมว่าจะทำสิ่งโน้นสิ่งนี้เพื่อคุณนะผมรักคุณฉันรักคุณฉันจะอย่างโน้นอย่างเงี้ยแต่มีแต่คำพูดอ่ะไม่มีการกระทำอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นความรู้สึกแบบไม่ได้ดังใจตรงจุดนี้ก็เลยอาจจะมีปากมีเสียงกันนะฮะดาบการเอาชนะค้าคานกันด้วยอารมณ์ด้วยคำพูดนะคะแต่ลึกๆก็ยังรักกันเลยดีวิวกับก้าวไม้มันเลิกกันไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยนะคะเพราะยังไงก็ยังกลับมาปรับความเข้าใจกันก็ยังจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันอยู่นะคะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสรุปเนี่ย อาจารย์ว่าเขาก็ยังมั่นคงอยู่กับท่านแหละต่อให้ท่านจะอาจจะ เหมือนท่านไม่เชิงว่าตำหนินะอาจารย์มองว่ามันเป็นการพูดเพื่อให้อีกฝ่ายปรับปรุงตัวเองเพื่อเราการเสนอความคิดเห็นอย่างนั้นดีกว่าคือจะต้องค่อยๆพูดค่อยๆเจรจายังมีโอกาสนะคะอาจารย์ว่ายังไงเขาก็ ยังรักคุณอยู่ยังมีโอกาสที่จะสร้างอนาคตที่มันสดใสเป็นไพ่พระอาทิตย์เนี่ยที่คุณปรารถนานะพฤษภนะคุณคุยกับเขาดีๆคุณยังมีโอกาสได้รับสิ่งนั้นจากเขา นะคะโอเคนี่คือมองประมาณพื้นดวงความรักที่อาจารย์เห็นนะคะอาจจะมี อะไรที่มากกว่านี้ก็ได้อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์เห็นเรื่องทั่วๆไปนะคะหนึ่งให้ระวังเรื่องการค้ำประกันคนอื่นเนี่ยด้วยความใจดีของคุณเนี่ยเห็นไหมหกเหรียญเนี่ยภาพคนแจกเงินน่ะมันเหมือนคุณใจดีคนขอความช่วยเหลือนู่นนี่คุณก็ใจอ่อนใจดีค้ำประกันเดือดร้อนนะเนี่ยต้องระวังเลยคุณจะต้องมานั่งรับใช้เขาและอีกอย่างคุณก็ไม่กล้าไปทวงเขากลายเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกหนี้ ลูกหนี้จะเป็นฝ่ายที่แข็งข้อแต่เจ้าหนี้กลายเป็นอ่อนข้อให้ลูกหนี้อะไรอะไรแบบนั้นน่ะนั่นแหละมันจะเกิดขึ้นต้องระวังนะคะแต่ถ้าเป็นการเดินเรื่องเอกสารสำหรับคุณล่ะดีนะคะแบบนี้ถ้าคุณไปหนึ่งกำลังจะขยับขยายโครงการธุรกิจให้มันก้าวหน้าเติบโตเหมือนไพ่แปดไม้เดอะซันราชาดาบนี่มีความมั่นคงมีความเติบโตมากกว่านี้แล้วร่ำรวยมากขึ้นกว่านี้อันนั้นเนี่ยคุณทำได้ถ้าต้องการเม็ดเงินที่มันเพิ่มมาเพื่อขยายธุรกิจนะราชาไม้ให้มันเติบโตนั้นคุณทำได้อย่างเงี้ยหรือบางท่านกำลังเดินเรื่องวีซ่าไปต่างประเทศหรือวีซ่าแต่งงานอย่างเงี้ยมันเป็นภาพแต่งงานได้นะอันนี้ผ่านนะคะ พวกนี้อาจารย์ถือว่าผ่านมันจะเป็นเรื่องดีๆสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะคะงานถ้าใครทำงานในองค์กรบริษัทเนี่ย มันก็แปลว่าสิ่งที่ท่านรอคอยมานานว่าตัวเองได้แสดงผลงานความสามารถที่ทุ่มเทไปตกลงเนี่ยมันจะมีโอกาสได้รางวัลกับเขาไหมได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งผู้ใหญ่เห็นในความสามารถเห็นในสิ่งที่ตัวเองทุ่มเทไปไหมเนี่ย ท่านอาจจะมองว่าแบบเอ้ยมันช้านะ เราก็ทำเต็มที่แล้วนะทำไมเรายังคนเรานะทุกคนนั่นแหละค่ะทำอะไรมันก็ต้องมีสิ่งที่จะต้องหวังคาดหวังนะมันคงไม่มีใครทำอะไรโดยไม่คาดหวังเลยมันก็ต้องมีคาดหวังบ้าง นะคะสิ่งที่ท่านคาดหวังเนี่ยอาจารย์มองว่าได้นะพฤษภนะผู้ใหญ่ให้มีโอกาสเลื่อนขั้นบางท่านก็อาจจะได้2ขั้นก็ได้ถ้าเป็นงานราชการอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสดีๆแบบนั้นโอเคเรามาเจาะความรักกันอีกครั้งค่ะอันนี้พลังงานพื้นดวงนะ ขอดวงคนมีคู่ก่อน ชาวพฤษภ พลังงานท่าน ขึ้นไพ่3ถ้วย3ดาบ จะเป็นเรื่องของ มือที่3ก็มีจริงๆบางคนเนาะ รักซ้อนรักสามเศร้าที่ยังเจ็บปวดใจ ก้าวดาบทุกทรมานใจกินไม่ได้นอนไม่หลับกับความสัมพันธ์นี้เมื่อไหร่มันจะจบสักทีเนี่ย เรื่องนี้อะไรประมาณนี้อาจจะหงุดหงิดกับเรื่องนี้มากๆอยู่นะบางท่านจะเป็นอย่างนั้นนะคะคนมีคู่Empress แต่เขาก็ยังให้เกียรติท่านอยู่ยัง ไม่ได้ว่าจะทอดทิ้งกันนะแต่มันเป็นเรื่องที่มัน อาจารย์ว่าท่านรำคาญใจอะกับสิ่งนี้ท่านต้องการความชัดเจนเลยว่าจะเอายังไงเลือก อะไรก็เลือกไปสักอย่างอย่ามากักแบบนี้อย่ามา อะไรที่มันไปไปมามาแบบนี้ท่านไม่ต้องการเนี่ยนะอาจารย์เห็นแบบนั้นนะ โอเคเรามาดูคนนั้นนะว่าเขาละเป็นยังไง คนนั้นของชาวพฤษภเนี่ย เขาเป็นยังไง เก้าไม้เขาก็มีความหนักอก หนักใจ นะคะกับสิ่งที่เป็นอยู่แต่ก็พยายามที่จะแสดงจุดยืนหรือความชัดเจนของตัวเองให้คุณเข้าใจ ในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ Page of Swords ก็ยังพยายามที่จะ ส่งข้อความข่าวสารมาง้อคุณมาปรับความเข้าใจ ไม่ให้คุณต้องมาโกรธเขาหรือว่ามาแบบ เห็นเขาเป็นคนไม่มีค่าเขาก็ทนไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากเสียคุณไปหรอกนะคะอาจารย์ว่าเขากำลังพยายามนะคะ The Sun ก็อาจจะมาเจอตัวคุณเลยแหละ แบบนั้นนะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ราชาเหรียญก็น่าจะ ต้องการความมั่นคงอะต้องการที่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ต้องเลิกกันนั่นแหละนะเขาไม่อยากเสียคุณไปนะอาจารย์มองงั้นเพราะฉะนั้น The Sun จึงเป็นพลังงานของการเอาชนะด้วยเอาชนะใจคุณอีกครั้ง และก็ชนะด้วยนะอาจารย์มองชนะนะเพราะไพ่ใบสุดท้ายก็ยังเป็นราชาเหรียญอยู่เขาคิดว่าเขาก็มีดีมี สิ่งดีๆที่คุณก็เคยเห็นความดีของเขามาก่อนแหละเขาก็คงใช้จุดนั้นเป็นจุดอ่อนของคุณเหมือนกันแหละ นะคะที่จะทำให้คุณนะโอนอ่อนผ่อนตามเขา อะไรประมาณนี้นะคะโอเคพลังงานไพ่บอกอะไรอีก ก็อีก5ใบ พลังงานไพ่บอกว่าอัศวินไม้อะความก้าวหน้าเติบโตพัฒนา Emperor เนี่ยเห็นไหมคุณก็เป็นคู่กันน่ะ เขาเป็น Emperor คุณเป็น Empress นะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ยังไงมันก็ต้องไปต่อพลังงานธาตุไฟเบิ้ลเลยเนี่ย นะคะ บางท่านก็คุยกับชาวเมษก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะก็มั่นคงต่อกันไปต่อแล้วก็ The Fool แต่เป็นความรักที่แบบการเริ่มต้นที่ไม่จู้จี้จุกจิกต่อกันไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ขีดเส้น ตีกรอบอะไรนะคะเป็นความรักที่พวกท่านเริ่มต้นกันอีกครั้งในแง่แบบ ให้อิสระกับอีกฝ่ายที่อยากทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองพอใจ อยากไปไหนมาไหนอะไรจะไม่ห้ามปรามกันนะคะแล้วก็ไพ่หกดาบคือการก้าวข้ามปัญหาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ห้าดาบในที่สุดแล้วก็ สามารถที่จะยุติปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมือที่สามนะคะ ก็จะต้องเลือกแล้วว่าจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดก็ยุติได้แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งนั่นเองนะคะจึงไม่ได้แปลว่าท่านเลิกกันนะแค่จะต้องมีความเด็ดขาด มีความชัดเจนมีจุดยืนให้เห็นจริงๆว่ามันคืออะไร นะคะมันข้อเท็จจริงอ่ะมันเป็นยังไงและจะ ไปต่อยังไงอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับ คน มีคู่พฤษภนะโอเคอาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่พลังงาน ไพ่ Miracle of Life เป็น Oracle นะคะ สรุปดวงของชาวพฤษภว่ายังไง <laughs> ระเบิดเวลา ไพ่ก็อาจจะยังเหมือนกับงงแงงกันอยู่นอนหันหลังให้กันหรือไม่คุยกันก็อาจจะบางท่านก็ เป็นความรักที่แบบแง่งอนนะคะแต่ก็ยังอยู่ร่วมชายคาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ไปนึกถึงครั้งที่เคยรักกันใหม่ๆไปไหนมาไหนด้วยกันเดินทางท่องเที่ยวเที่ยวต่างประเทศโน่นนี่ด้วยกันก็คือไพ่จะบอกว่า ความรักของท่านจะกลับมาอีกครั้งเพราะการย้อนไปในอดีตที่เคยรักกัน นะคะถ้าอยู่กับปัจจุบันบางครั้งเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ทำให้ทุกข์ใจแต่พอเอาอดีตขึ้นมาคิดมาทบทวนจะทำให้ มันเยียวยาความรู้สึกแล้วทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นและคลี่คลายเลยนะไพ่บอกว่าอย่างนั้นแล้วก็ไพ่บอกว่ายังไงอีก เรื่องฝังใจนะคะเรื่องฝังใจก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่นี่แหละค่ะที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยแหละว่า รักสามเศร้าเนี่ยเรื่องฝังใจเนี่ยให้ ปล่อยให้หลุดพ้นไพ่บอกว่าหลุดพ้น release ออกไปนั่นเองนะคะ จงปล่อยพลังงานที่มันไม่ดีทั้งหลายเนี่ย นะคะปล่อยให้มันออกไปอย่าเก็บมาใส่ใจ อะไรที่มัน เกิดมา ผ่านมาเข้ามาในชีวิตถือว่าเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าการชดใช้นะคะ การชดใช้ เรื่องราวในอดีต นะคะแล้วจงกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะทีนี้นะคะแล้ว ความรักของชาวพฤษภจะคลี่คลายนั่นเอง ขอความรู้สึกของเขาผ่านไพ่ Oracle นะคะ นางฟ้านะคะ Romance Angel ข้อความของคน รักของชาวพฤษภค่ะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ผ่านไพ่มิ Oracle เขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าไม่ unrequited love นะคะ คือถ้าแปลจากหน้าไพ่นะคะแปลจากหน้าไพ่อย่าเอาแค่ข้อความเนาะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีวันหมดรักเห็นไหมคะจับไม้ขึ้นมา โทษทีจับมืออาจารย์บอกจับไม้ได้ไงเนาะขอโทษค่ะจับมือขึ้นมาจุมพิษอยู่นะแสดงความรักก็อาจจะบอกว่าอย่าทิ้งผมไป ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่า calling your soulmate คุณนะเป็นคนที่เขาขอจากจักรวาลขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเลยนะแล้วตอนที่เขารักคุณเห็นคุณใหม่ๆคุณนะมีแรงดึงดูดเขามากเลย attraction เขาเนี่ยโอ้โหประทับใจมากนะคะแล้วเขาก็ยังรู้ว่าคุณน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขามีค่าและมีความรู้สึกว่าความรักนี้มันยังปลอดภัย แล้วเขาก็คิดว่าคุณคือคู่แท้จะไปถึงมั่นหมายแต่งงานอยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่แต่งนะคะแต่ถ้าใครถึงขั้นแต่งงานอยู่ด้วย กันอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะครองรักคุณตลอดไปจนแก่เฒ่านั่นแหละนะคะโอเคต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดชาวพฤษภค่ะ ว้าวขึ้นราชาเหรียญเลยนะคะ ไปพระสังฆราช ท่านน่าจะเจอ ชาวธาตุดินเข้ามาเหมือนกันก็ได้เป็นชาวพฤษภด้วยกันก็ได้นะไพ่พระสังฆราชไพ่ประจำราศีพฤษภนะคะแล้วก็ไพ่ราชาเหรียญธาตุดินด้วยพฤษภกันมังกรนะคะ คนโสดจะเข้ามา ในราศีใน ธาตุเดียวกันเข้ามาแล้วคนเป็นคนที่มีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เป็นตำแหน่งใหญ่ๆก็ได้ นะเข้ามาพูดคุย อาจจะพูดคุยกันทางสังคมโซเชียลทั่วๆไปการคุยการแชทนะคะแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ เจอตัวกันเป็นการพูดคุยการสื่อสารผ่าน ข้อความ นะคะบางท่านก็อาจจะมีวิดีโอคอลก็ได้นะแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะแล้วจะได้ สมหวังกันบ้างไหมจะเป็นความรักใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมนะ ไพ่ พระจันทร์นะคะ The Moon The Moon ชุดนี้สวยนะคะ แล้วก็เก้าไม้น่าจะแปลว่าสิ่งที่ ต้องการสอดส่องดูอยู่เนี่ยนะคะไพ่เด็กถือดาบ ความผูกมัดนะคะ เชือกที่รัดไว้เนี่ยนั่นแหละค่ะ จะสามารถเหมือน เหนี่ยวนำพวกคุณสองคนน่ะให้มาใกล้ชิดกันได้รับพลังงานเบื้องบนพลังงานจักรวาลด้วย เปิดทางนะคะ การเริ่มต้นความรักใหม่ ๆ ที่ดี ระหว่างคุณสองคนที่มีโอกาสที่จะพัฒนา ไปในทางบวกมาก ๆ ในเรื่องของความรักนะคะ พัฒนาแน่นอนค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มีโอกาสการเริ่มต้นในปักนี้ได้ค่ะ ขอให้โชคดีเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ